กระจกใหญ่ๆเนี่ยไม่ต้องใส่เลย
สวัสดีครับผมอันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งถนน2128นะครับผมอันนี้เป็นบ้านบันดาลนะครับผมแม่นบ่ แม่นบ่ มันเขตบันดาลแหละครับตัวนี้ครับผม อันนี้ก็สิเป็นถนนที่สิออกไป ทะลุอันนั้นใดคือกันนะครับผม2128นี่เส้นทะลุอัน สี่แยกอันอยู่ปลือขั้นนะครับผมปลือนี่แหละแถวนั่นแหละครับ
ทีมงานใหญ่เลย
วันนี้เรามาวะ
ขุด
ขุดบ่
ได้ข่าวว่าทำตลาดนะ ตลาดน้ำอ่ะ
ตัวพืชแรงครับคือมันไป
มันขุดหรือเขาทำโครงการนั้นน่ะ
ไอ้นึกว่าตลาดน้ำ
เดี๋ยวมัน
ใช่ไหมเลย
เอามอไซค์พายะอุ้ยรถไมคโครด้วยเยอะ
นึกว่าตลาดน้ำอ่ะ
นั่นแหละ ตาน้ำ
ตลาดน้ำขุนหาญไงนี่ เราถมเริ่มถมแล้ว
ครับผม มันบ่ สุดยอดครับพี่น้องครับผมนี่คือข้างซ้ายนะครับผมที่เห็นนั่นก็คือไม่ได้เห็นหรอก ข้างซ้ายเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับผม ตอนนี้ก็สิแบบไปเบิ่งเส้น2128ช่วงนี่ก่อนนะครับผม หมู่บ้านข้างหน้านี่เป็นหมู่บ้าน
ถ่ายวิดีโอไว้นี่
โนนสูงนะครับผมบ้านโนนสูงครับผม นี่ครับผมโอ้ โหพี่น้องป้ายแดงครับ อันนี้เป็นบ้านโนนสูงเนาะครับผมเนาะ กะ หลายๆท่านหลายๆ FC อาจจะเคย ขี่เคยผ่านเส้นนี้แหละครับผม นี่ครับเป็นบ้านโนนสูงนะครับผม โอ้ นี่ครับ อุ้ยกินหมดเองเดียวเลยเหรอหิวเหรอ
ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
นี่ครับ โค้งข้างหน้าเนี่ยครับพี่น้องนะมีอันตรายดูขนาดนะครับขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับผมโค้งเนี่ยครับผม เนื่องจากเป็นโค้งที่มันเขาเรียกว่าโค้งอย่างหักศอกว่ะ หักศอกแบบอัพเสอัพพร้อมครับผมเพราะว่ามัน แนมบ่ค่อยเห็นอะไรนะ ก็อาจจะอันตรายนิดนึงนะครับผม เลี้ยวซ้ายเนี่ยจะไปทางบ้านหนองบัวน้อง บ้านกระเจ้าบ้านนั่นนะครับผม แล้วผมจะตรงไปหมายเลขอัน2128นะครับอันนี้เป็นข้างซ้ายมือนะครับผมเป็นวัดโนนสูงนะครับผม วัดนี้มีชื่อเสียงอยู่ครับผม นี่นะครับตรงไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้โค้งนี่ก็เป็นอีกโค้งหนึ่งนะครับผม ที่เป็นโค้งอันบันเทิงเริงศิลป์นะครับผมหรือว่าโค้งอันตรายนิดนึงนะครับผม <laughs> นี่ครับผม นี่ก็จะเริ่มจะออกจากตัวอำเภอขุนหาญแล้วครับผม ทางซ้ายมือเนี่ยก็สิเป็นบ้านน้อยแสงตะวันบ่ เห็นบ่
ใช่
นี่ไง บ้านน้อยใช่ไหม
ใช่ต่อจากโรงเรียนเมื่อกี้
บ้านน้อยคือบ้านโนนสูงจะเป็นแยกออกมานะครับผม อันนี้เป็นเส้น อันนั้นแหละครับผม ทางก็ ช่วง มันจะมีทุ่งนาเฮ็ดนาปังนะครับตอนนี้พี่น้องครับผม โอ้เว้าไทยเว้าลาวนี่เนาะเฮ็ดอันนาปังหลายนะครับผม ก็ โอ้ ขุนหาญก็มีอันรถส่งอันอาหารคือกันเด้อครับตอนเนี้ย <laughs> ผู้ใดท่านได้ฮู้จักนะครับผม บ่ได้แนะนำบริการ เฮ็ดนาปรังครับผมช่วงนี้เพราะว่าน้ำอุดมสมบูรณ์อยู่ปีนี้ครับผมเพราะว่ามีน้ำให้เฮ็ดนาปังได้ครับผม ที่เห็นข้างหน้าซ้ายมือนี่เป็นเทศบาลตำบลโนนสูงนะครับผมเนาะ นี่แหละครับอันนี้บ้านกระเบาครับผมบ้านกระเบานะครับผม ก็อาจสิบ่ได้ไปไกลนะครับพี่น้องอาจสิอยู่อัน ซ้ำๆนี่นะครับอาจสิบ่ได้ถ่ายเบิ่งหลายนะครับผม อาจสิถ่ายเบิ่งบางช่วงของเส้น2128นะครับผม โอ้พี่น้อง ควันคือดำคักแท้ <laughs> โอ้ แนมบ่เห็นทางเลยนะครับพี่น้อง นี่เป็นเส้น212อันนั้นนะครับผม28นี่ครับคืออันนี้เป็นบ้านอันนี้บ้านกระเบากันตรวจเนาะอันนั้นเป็นบ้านกระเบาอันนี้เป็นวะ เอ้ยบ้านอะไรเนี่ยบ้านคอตานีครับผม บอกพี่นะพี่น้องครับผมขวามือเมื่อกี้บ้าน กระเบาอันนี้เป็นบ้านคอตานีครับผม โอเคนะครับผม ก็ให้เบิ้งอันคลิป สั้นๆแค่นี้แหละครับผมก่อนจากก่อนลาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม